สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่สองลำสี่บารมีบอนบอนที่สวยต้องปกของแถบมาแล้วจ้ามีบอนที่สวยหลังฝนหยุดตกมาฝากครับพี่พี่ตอนนี้ก็หยุดตกหยุดลินแรงสลับเบานะครับผมก็ผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วครับพี่ใครมีแดดส่งแดดมาให้ผมบ้างเด้อ บอนสีต้องการแดดเลยครับพี่ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้าแดดไม่ค่อยมีสีเขาจะไม่ค่อยสดนะพี่เนาะเออถ้าถ้าแดดดีๆนี่คือแบบสีจัดจ้านมากส่งแดดมาให้น้องหน่อยนะครับผมอ่ะ ค่าจะส่งครับพี่จะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้าศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเตอร์เอาไปเลยเอาบาเลเตอร์สาวสวยๆน้องก้อยรับสายจ้ารัวแต่ต้นคลิปมาเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่ยกกันให้ดูเลยตัด นี่เลยยกใส่ตู้ครับพี่จะได้เห็นความแบบว่าดำแดงตัดกันเข้มๆนะครับผมกิจอสูรครับผมนี่เลยใครแบบว่าสายมูสายดำเข้มๆครับพี่ชอบไม้หน้าเข้มต้นนี้เลยใบห่อกิจอสูรสองร้อยห้าสิบบาทครับผมผมเห็นมีตรงนู้นต้นหนึ่งอ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่ กิจอสูรสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ด้านข้างจะนี่เลยดำแดง เข้มๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นต้นที่สองให้ดูครับพี่อยู่ด้านในตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า กิจอสูรครับผมนี่เลยกิจอสูรต้นที่สองครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ต้นที่สองกริดอสูรสวยเข้มด้านข้างจะพี่ใบดก ใบดกใบดกดีจัดเลยอ่าไป ต้นที่สองแล้วก็จะมีเพชรประกายดาวนะครับพี่เพชรประกายดาวเนาะเพชรประกายดาวนี่เลยสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมด่างสวยๆเพชรประกายดาวจ้ะ และต้นนี้เป็นบอนกาบกัดแดงมาแล้วครับพี่สวยๆเลยชื่อว่าเพชรยอดปราสาทนะครับผมไซส์ใหญ่ฟอร์มโตกระถาง ห้าจุดห้า นี่ครับผมด้านข้างเพชรยอดปราสาทต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบพอครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพชรยอดปราสาทนะครับผมใหญ่ๆกัดสีมาแล้วสวยๆจ้า ด้านในพรเจ้าสัวพรเจ้าสัวนี่เลยร่างสวยๆครับพี่พรเจ้าสัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพรเจ้าสัวด่าง สวยๆเลยครับต้นนี้ครับผมจัดไป ส่วนต้นนี้อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวผมขอเอื้อมก่อนนะพี่นี่เลย สวยไหมสวยไหมนี่สุดจัด ประหลัดปอกครับพี่เพชรพระนครครับผมสวยๆพี่ผมให้ดูหลอดใหม่ก่อนโอ้โห หลอดใหม่ด่างออกมาเลยครับพี่เพชรพระนครต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่สวยๆหลอดใหม่แจ่มจึ้งมากเพชรพระนครไซส์นี้หน้าแดงเปิดทองนะพี่สะโพกทองกันนะนี่เลยครับผมฟอร์มสวยด่างสวย หลอดใหม่แจ่มจัดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เพชรพระนครครับผมไปกันต่อที่มุมนู้นครับผมจะมีแม่ฟ้าหลวงใหญ่ครับพี่อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงไม้แยกหน่อนะครับผมหน้าสวยๆเลยครับพี่นี่จ้ะ ขาวชมพูใบนี้เปิดเหลืองทองครับพี่แม่ฟ้าหลวงไม้หน่อไม้หน่อด้านข้างจากกระถาง อ่า ห้าจุดห้า นิ้วแม่ฟ้าหลวงไม้แยกหน่อต้นนี้สามร้อยห้าสิบครับพี่ขอสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทแม่ฟ้าหลวง หน้าสวยไม้แยกหน่อแล้วก็มีปีศาจแดงต้นใหญ่นะครับปีศาจแดงต้นใหญ่ๆด้านข้างนี่เลยครับพี่ต้นใหญ่ๆ ไซส์โตโตหน้าด่างสวยเข้มๆครับพี่ต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ปีศาจแดง ไซส์ใหญ่อันนี้อุ้มลงกระถางสิบได้เลยนะพี่ยกลงกระถางสิบได้เลยต้นใหญ่มากกระถาง ห้าจุดห้า นี่คือล้นล้นจัดเลยล้นจัดเลยปีศาจแดงใหญ่ครับพี่นี่เลยหน้าเข้มๆ สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับผม และ อันนี้ไม้หน่อมณีเมฆแต่ผมมีตู้นู้นอยู่สวยๆนะพี่เดี๋ยวพาไป ขึ้นให้ชมนะอันนี้ก่อนดีกว่าศิราหุ้มทองนี้หน้าทองกันตรงนี้จ้ะนี่เลยหน้าเหลืองทองอารามเทแรตำลึงหันแล้ว อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะพี่ศิลาหุ้มทองกระถาง ห้าจุดห้า ไซส์นี้ฟอร์มนี้ต้นโตผมขอสามร้อยครับพี่ศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทสวยจัดครับพี่หน้าทองฉายาไม้พันหน้าถ้าไม่เชื่อพี่ลองเก็บศิลาสิบต้นวางไว้ด้วยกันเลยไม่เหมือนกันสักต้นครับพี่ <laughs> ไม้พันหน้าหลากสีครับพี่แล้วแต่เขาจะออกมาแล้วพี่นี่เลย ไม้ที่ผมชื่นชอบหนึ่งต้นศิรา หุ้มทองครับพี่จับหน้าไม้ไม่ถูกจริงไม้เขาแบบเขาแบบไปไปเยอะอะพี่สวยสวยนี่เลยฉายาไม้พันหน้าสมชื่อสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งละกันผมมีต้นหนึ่ง ต้นนี้ นี่ใบใหม่ก็เปิดหน้าทองครับพี่นี่เลยครับผมใบใหม่ล่าสุดครับพี่เปิดหน้าทองเช่นกันคือเข้ามาชมพูก่อนนะพี่แล้วก็มาด่างเหลืองทองผมยกได้ไหมเดี๋ยวผมเอื้อมมาก่อนนะพี่อยู่ตรงนู้นเลยอะ ศิราหุ้มทอง สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่จากด้านข้างไซส์โตอุ้มลงกระถางสิบได้เลยครับพี่ อุ้มลงสิบได้เลยนี่เลย หน้าเหลืองทองแจ่มว้าวแจ่มว้าวศิราหุ้มทองสามร้อยบาทต้นที่สองจ้า ทองสยามหน้าสวยๆครับพี่ต้นนี้ไม้แยกหน่อกระถาง ห้าจุดห้า นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเคสนี่ครับพี่ยกออกมาให้ดูสวยๆด้านข้างจ้ะทองสยามหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วอันนี้เป็นไม้หน่อนะพี่ไม้หน่อไม้หน่อต้นใหญ่ใบใหญ่เท่าฝ่ามือครับผมนี่เลยจ้ะทองสยามไม้หน่อต้นนี้ขอสี่ร้อยบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ไซส์ใหญ่ต้นโตไม้แยกหน่อ ป่าติดหัวติดเขี้ยวครับพี่ไม้หน่อโตไวหน้าสวย นี่เลยทองสยามครับพี่ อัพเลยไซส์นี้ต้องอัพแล้วพี่กระถาง ห้าจุดห้า นี่คือล้นจัดแล้วก็มีเจ้าขานนะครับผมเจ้าขานไซส์ใหญ่ต้นโตนี่ครับพี่ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้าเจ้าขาน นี่ต้นนี้หน้าให้สวยครับพี่เขียวชมพูเหลืองทองจ้ะนี่เลยใบล่าสุดเนาะผมให้ดูด้านข้าง นี่เจ้าขาน ไม้สามสีครับพี่เขียวชมพูเหลืองทองเจ้าขานห้าร้อยห้าสิบบาทต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นโตมากต้นใหญ่มากและต้นนี้โชคร่ำซ้ำแผงครับพี่หน้าพาสเทลสวยๆครับพี่นี่จะขาวเด้อชมพูชมพูออกอมแดงแล้วก็ใบนี้เปิดเหลืองครับพี่หน้าพาสเทลสวยๆใบใหม่ล่าสุดเปิดเหลืองเลยพาสเทลสวยๆด้านข้างครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะโชคร่ำซ้ำหน้าแผงพาสเทลครับพี่พาสเทลนี่เลยของมันต้องมีหันแล้วสวยจัดนะ ไม้เขียวป้ายแดงครับพี่มหาราชมหาราชไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง ห้าจุดห้า ล้นล้นครับผมนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เขียวตัดแดงออกมาเลยมหาราชหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่เลยสวยๆจ้ะมหาราชเด้อน้องเรครับพี่ต้นนี้เขียวตัดแดงดาราแผงครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวให้สวยดืนชื่อว่าน้องเลนั่นเองน้องเรเลกาซี่ครับพี่เลกาซี่สวยสวยครับผมกระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันต้นที่หนึ่งแล้วกันห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ต้นที่หนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เลือกมีสองต้นวางกันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เลยจ้ะสวยๆหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันด้านข้างจ้ะ เรกาซี่ต้นที่หนึ่งครับผมและต้นนี้ เรกาซี่ต้นที่สองครับพี่ไซส์ใหญ่นะอัพลงสิบได้เลยครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างจะพี่ล้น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 เลกาซี่ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะใบนี้เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่สวยขยี้ไตเลยต้นนี้เลกาซี่ ต้นที่สองจ้ะและซับพูนผลอ่าจะเป็นหน้าออกแผงนะพี่นี่เลยใบดกครับพี่ใบดกคือซับพูนผลหน้าปกติเขาจะออกใบ อ่าสีออกออกน้ำตาลนะพี่เนาะออกน้ำตาลนะอันนี้เป็นใบเขียว นี่เลยพื้นใบเขียวด่างแดงจ้ะ ซับพูนผล แผงเท่าไหร่ดีต้นนี้เอาร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทซับพูนผลแผงเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าสวยๆเลยจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่จ้ะอ่า ถัดมาเป็น ปีศาจแดงปีศาจแดงครับผมปีศาจแดงเอ้ย <laughs> ขอไปพี่หลวงตาเมืองโอ้ยเห็นแดงๆจะเป็นปีศาจแดงเฉยหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองครับพี่ สติไม่อยู่กับร่องกับรอยผมแงะไปเห็นเจ้าตัวนี้ครับพี่นี่เลยนี่เลย นี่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  พี่เห็นไหมตะกแตนครับพี่เตรียมแล้วเตรียมแล้วระวังเลยเด้อพี่เตรียมโดดเข้าตู้แล้วจะมากินใบผมแล้วผมแงะไปเจอพอดีไงผมเลยหลุดไปปีศาจแดงเลยอ่ะกลับมาของเราครับพี่หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหลวงตาเมืองไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถาง ห้าจุดห้า ด่างสวยๆครับพี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งเนาะขึ้นให้เลือกจ้ะ หลวงตาเมืองต้นที่ สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันด้านข้างจ้ะหลวงตาเมือง ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองและ หลวงตาเมืองครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามหนึ่งสองสามเลือกได้เลยครับพี่นี่เลยใส่เลขใส่หมายเลขไว้ให้เรียบร้อยแล้วชอบต้นไหนจิ้มต้นนั้นจะพี่เลือกต้นนั้นเนาะ นี่เลย ตามคอนเซ็ปต์เลยครับพี่บอนสีสวยตรงปกของแท้ของเราใส่ number ไว้ให้เลือก อ่ะต้นนี้พี่ๆว่าไงหาเล่าสวยจัดประหลัดไม่ได้บอกครับพี่วันนี้ติดวันหยุดนะประหลัดบอกไม่ได้ผมบอกเอง เศรษฐี ปีชวดหน้าแดงๆแบบนี้มีขอบใบมีความทองครับพี่ขอบใบทองด่างแดงสวยๆสามร้อยบาทจ้ะเศรษฐีปีชวดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหน้านี้บอกเลยว่าเด็ดครับพี่เด็ดจัดเด็ดจัดนี่ เศรษฐีปีชวดด้านข้างจ้ะ แจ่มจัดเลยต้นนี้อ่ะถัดมาครับพี่ไปยังไปยัง <laughs> ไปยัง นี่ตะกแตนนะพี่ไปเถิดเออ จะโดดเข้าตู้อย่างเดียวเลยพี่จะมาล่อใบบอนสวยๆผมซะแล้วอ่ะด้านในก่อนแล้วกันครับผมต้นนี้ เทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธานี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ ด่างสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะเทพพระสุธา บอนกาบด่างเหลืองตัดเขียวสวยๆต้นนี้โตมากนะพี่ใหญ่มากกระถาง ห้าจุดห้า นี่คือล้นแล้ว ลงแปดครับพี่แปดนี่เต็มเกือบจะล้นไม่นั้นก็ลงสิบไปเลยไม่นั้นก็ลงกระถางสิบไปเลยเนาะอ่ะอุทยานจ้าอุทยานปึ๊บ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 ต้นนี้แล้วกันเนาะอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีสองต้นนี้มีเดี๋ยวขึ้นให้เลือกแล้วกัน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ใบกลมบักด่างเหลืองทองสวยๆครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถาง ห้าจุดห้า ต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนเออ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผม ต้นที่สองด้านข้างจ้ะ นี่ใบเบี้ยใบร่างยังอยู่เลยนะพี่ ใบล่างแรกเกิดเขายังอยู่เลยยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งต้นนี้อุทยานหลวง ต้นที่สองครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทสวยๆจ้า ถัดมาเป็นทองสยาม หน้าแจ่มว้าวเช่นกันรอดใหม่มาแล้วกลางยังไม่สุดครับพี่ทองสยามหน้านี้ก็สวยอันนี้หน้าเดิมนะพี่เนาะหน้าเดิม original นะครับสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ถ้าหน้าแผงเขาจะเป็นพื้นแบบเขียวเลยเขียวตัดเหลืองแบบชัดเจนไปเลยครับพี่อันนี้จะออกแบบว่า อ่าสีออกเลือดหมูนะพี่นะน้ำตาลน้ำตาลพื้นใบเขาแล้วก็ด่างทอง สามร้อยห้าสิบบาททองสยามจ้ะต้นนี้นี่เลย และมีบับเบิลบีด้านในนี้ครับพี่บับเบิลบีบับเบิลบีนี่จ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทหน้าสวยๆเลยครับพี่บับเบิลบีไซส์กระถาง ห้าจุดห้า รอดใหม่มาแล้วด้านข้างจ้ะ นี่เลยครับพี่เหลือง เป็นไม้เชิงด่างป้ายนะพี่ด่างด้านในแล้วก็จะป้ายเขียวด้านนอกเข้ามาเนาะไม้ด่างป้ายบับเบิลบีจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้ สวยๆเม็ดสีมาแล้วจ้ะ ผมเจอเทพพระสุธาผมขึ้นหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอาเทพพระสุธาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าสวยๆต้นที่สองครับผมต้นที่สอง ที่สองด้านข้างจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ขึ้นอีกครับพี่เจออีกขึ้นอีกต้นที่สองแล้วอะเทพพระสุธา ต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลย สวยแจ่มเช่นกันหนึ่ง สอง สามนะพี่เทพพระสุธาเนาะเลือกได้เลยจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับผม สวยๆเลย ต้นนี้ซับพูนผลครับพี่ซับพูนผลอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมเลยนะหน้าดั้งเดิม original ครับผมนี่เลยเขาจะติดออกแบบว่าออกน้ำตาลน้ำตาลนะพี่เนาะนี่เลยด่างเข้มๆแบบนี้ใบใหม่ล่าสุดอย่างสวยเลยเดี๋ยวผมยกให้ดูครับพี่ก่อนหน้านี้ผมขึ้นไปเป็นหน้าแผงนะครับอันนั้นคือเขียวตัดชัดเจนเนาะนี่อันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมซับพูนผลใหญ่ครับพี่ด้านข้างจ้ะด้านข้างนี่เลยใหญ่แบบว่า เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ซับพูนผล ร้อยห้าสิบหน้าเดิมหน้าแผงก็ร้อยห้าหน้าเดิมก็ร้อยห้าจัดไปครับพี่แล้วแต่ความชอบชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นจ้ะนี่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ด่างสวยเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มจ้า ไม้สวยต้นนี้มีนามว่าออปติมัสครับพี่สวยๆเลยจ้านี้เลยกระถาง ห้าจุดห้า มีตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้เลือกกันครับพี่มีขึ้นให้เลือกกันอาไซส์นี้ต้นนี้ฟอร์มนี้ออปติมัสก่อนด้านข้างครับพี่รอดใหม่ มาแล้วสวยๆกันทุกต้นเลย ตัดสินใจเลือกลำบากอ่ะต้นนี้ก่อนแล้วกันครับพี่ออปติมัสต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเจ็ดร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า ล้นครับพี่ล้นอัพลงแปดเลยอัพลงแปดได้ยกขึ้นแปดได้เลยต้นนี้ออปติมัส หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างมาเลยเด้อด่างมาเลยเด้อนี่เลยครับพี่ชัดๆแจ่มแจ่มแจ๋วแจ๋วออปติมัสเจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่ง ออปติมัสเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยต้นนี้แดงมาเข้มแดงมาเข้มกระดูกนี่คือแบบว่า ชัดนะพี่ด้านข้างเนาะออปติมัสเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองจ้ะต้นที่สอง นี่เลยและออปติมัสเจ็ดร้อยบาทต้นที่สามครับผม ต้นที่สามนี่เลยออปติมัส เจ็ดร้อยบาทต้นที่สามครับพี่และออปติมัส เจ็ดร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่ยกลงแปดได้เลยเด้อตอนนี้กระถาง ห้าจุดห้า เต็มแล้วจ้าเต็มแล้วหลอดใหม่มาแล้วเช่นกัน สวยรับประกันครับพี่ไม่มีหลุดเลยอันนี้คือคัดคัดหน้าเหรอครับพี่คัดหน้าแล้วไม่มีหลุดด่างทุกใบครับพี่ออปติมัสเจ็ดร้อยบาทต้นที่สี่จ้ะต้นที่สี่ จัดไปอ่า น้องศิราหุ้มทองครับพี่ศิราหุ้มทองแผงเหมือนผมจะขึ้นไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมสองต้นนะพี่เนาะผมมาเจอตัวนี้ผมขึ้นอีกอ่ะผมขึ้นอีกนี่ครับพี่อันนี้หน้าด่าง ขาวเหลืองทองที่ขึ้นไปมันจะเป็นหน้าชมพูแล้วก็มาเปิดทองนะพี่อันนี้ขาวมาแล้วก็มาเปิดทองนะซอสามร้อยบาทครับพี่ศิราหุ้มทองแผงไซส์ใหญ่ด้านข้างจ้ะสามร้อยบาทต้นที่สามนะอ่ะผมใส่หมายเลขไว้ให้ครับพี่ต้นนี้เป็นศิราหุ้มทองใหญ่ต้นที่สามครับพี่หน้าทองเช่นกันครับผมหน้าทองเช่นกันใบใหม่นี่เลยเปิดมาครับพี่สวยๆจากศิราหุ้มทองใหญ่ศิราหุ้มทองใหญ่และด้านในสายพระเนตรเริ่มกัดสีสวยมาแล้วครับผมสายพระเนตรครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากต้นนี้ ใบใหม่ล่าสุดกัดมาแล้วเป็นไม้กัดสีนะพี่เดี๋ยวกัดแดงทั้งใบเลยสวยมากต้นนี้นี่เลยไม้ทรงใบแข็งความแข็งไม้เก่าสายพระเนตร ใบร้อยห้าสิบพอครับพี่ต้นเบอเริ่มเบอเริ่มและต้นนี้ เทวีสุริยาหน้าสวยด่างชมพูหวานจำฉ่ำมาออกมาด้านนอกหน่อยครับพี่นี่จ้ะเทวีสุริยาด้านล่างใบล่างนะครับผมสวยๆต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับผมเทวีสุริยาใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้าสองร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเทวี สุริยาล้นล้นครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ล้นล้นและมีผมมีบับเบิ้ลบีนะพี่เมื่อกี้ขึ้นไปแต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ เป็นชุดที่ผ่าคัดแม่พันธุ์เลยผ่าชิ้นใหญ่น้องเลยใบใหญ่โตไวแบบนี้ครับพี่นี่จ้ะด้านข้างเบลเริ่มเบลเริ่มเลยอ่ะบับเบิ้ลบีใหญ่ครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้ด่างป้ายเนาะด่างเหลืองป้ายเขียวจากขอบใบเข้ามาครับพี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ยกนี่จ้ะตั้งแม่ครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะบับเบิ้ลบีใหญ่เด้อใบเท่าฝ่ามือใบเท่าฝ่ามือ มาถัดมาตรงนี้เป็น พญาดำรงครับพี่พญาดำรงอ่ะหนึ่งร้อยบาทครับผมพญาดำรง ราชานุภาพกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมนี่เลยช่วงนี้แดดหายครับพี่เลยไม่แบบใบเลยไม่มันเงาเลยไม่ค่อยตัดกันเท่าไหร่นะแดดผมไม่เจอผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วครับผมผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วอ่ะหนึ่งร้อยแล้วก็มี องค์หญิงท้อฝันครับพี่ ต้นใหญ่นี่เลยป้ายสวยเลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะด้านข้างครับผมต้นใหญ่ไซส์โต องค์หญิง ทอฝันหนึ่งร้อยบาท และมี นภาพันดาวครับพี่นภาพันดาวนี่เลยเป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างพื้นใบเขียวแล้วเขาจะด่างขาวด่างเหลืองแบบนี้นะผมเป็นเม็ดสีแดงๆเหมือนเม็ดสีแบบว่าไก่นะพี่เนาะ เหมือนเม็ดไก่เลยนี่เม็ดสีตระกูลไก่นภาพันดาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้นภาพันดาวและแบ่งด้านในครับผมขออนุญาตเอื้อมครับพี่ลูกไม้นี้เป็นลูกไม้ผ่าหน้าหวานจ้ะลูกไม้ผ่าหน้าหวานของทางสวนนะผมกระถาง ห้าจุดห้า นี่เลยฟอร์มนี้ไซส์นี้ ล้นล้นครับพี่นี่เลยผมเอื้อมไม่ถึงนี่ถึงไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหหลังแทบยอกอ่ะ <laughs> พยายามสุดแล้วพี่อ่ะถึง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 อยากยกให้พี่ๆดูด้านข้างครับผมจะได้รู้แบบว่าความใหญ่ความสูงของน้องเนาะ ลูกไม้ผ่า หน้าหวานด้านข้างครับพี่ด้านข้าง นี่เลยจ้ะสวยจัดต้นนี้ขอ สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ต้นนี้ลูกไม้ผ่าหน้าหวานๆจ้าสองร้อยห้าสิบบาทไม้แข็งก้านแข็งนะพี่ที่พี่ดูเห็นไหม ตั้งชูสง่ามากผมไม่ได้ค้ำใบเลยเด้อไม่ได้ค้ำใบเลยลูกไม้ผ่า หน้าหวานต้นนี้จ้ะ อ่ะไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ปึ๊บมา ถัดมาเข้าไม้เหลืองของเรากันต่อครับพี่ต้นนี้เกสรภูมิลินนะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า จากเกสรภูมิลิน กระดูกเข้มปัดครับพี่แดงเข้มจัดเกสรภูมิรินไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างจากพุ่งแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่เกสร ภูมิลินต้นนี้สวยๆเลยครับผมนี่เลยจ้ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทและเทวาอภิรักษ์สวยจ้านี่เลยครับผมไซส์อ่าต้นโตแล้วครับพี่พุ่งๆเทวา อภิรักษ์ต้นนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม นี่เลย ไม้เหลืองไม้สวยไม้ใหม่ไม้เรเรจ๋าจ๋าเทวา อภิรักษ์กระถาง ห้าจุดห้า จ้ะนี่เลย แล้วก็มี Sunset Sky ครับพี่ไซส์นี้ก่อนละกันไซส์นี้ก่อนไซส์นี้ก่อนนี่เลยไซส์นี้ก่อน Sunset Sky ครับพี่ไซส์นี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาท Sunset Sky ใบใหม่กลางมาแล้วอย่างเด็ดเลยแหละอย่างเด็ดเลยต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า ครับผม Sunset Sky และมี Sunset ต้นนี้ไซส์นี้ครับพี่ ต้นนี้ไซส์นี้ Sunset Sky ขอ แปดร้อยห้าสิบ ครับพี่ไซส์นี้ไซส์ไซส์เล็กลงมานะผมไซส์เล็กลงมาจากต้นเมื่อกี้นะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว Sunset Sky แปดร้อยห้าสิบ บาทจากต้นนี้ นี่เลยถ้าถ้าไม่ชอบเลี้ยงอ่าเลี้ยงนานชอบโตไวต้นใหญ่ก็คือเป็นต้นพันสองไปเลยครับพี่ Sunset เนาะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ผมขึ้นไปแล้วสองต้นใช่ไหมอ่ะผมเจอต้นนี้สวยผมขึ้นได้อีก ผมเจอต้นนี้สวยผมขึ้นได้อีก อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สี่ร้อยห้าสิบ บาทต้นที่สามครับพี่ใส่ number ไว้เรียบร้อย ต้นนี้คือต้นที่สามสวยๆเลยจ้ะนี่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์อ่ะมาทัดมาทางด้านนี้ครับพี่มีน้องโวโวเคโนโวเคโนครับพี่โวเคโนด่างสวยนี่เลยจัดไปจัดไปใบใหม่มาแล้วโวเคโนสวยสองร้อยบาทจ้ะนี่เลยหน้าดำแดงตัดกันนะพี่หน้าดำแดงตัดกันเข้มๆเลยหลอดใหม่ใบใหม่มาแล้วโวเคโนสองร้อยบาทจ้ะต้นนี้ ใบกลมปลาคาร์ฟครับพี่ฉัตรธินกรฉัตรธินกรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะด้านข้างครับผมกระถาง ห้าจุดห้า หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลยเข้มๆครับผมสวยเข้มดุดันฉัตรธินกรครับผมและผมมีต้นนี้อย่างสวยเลยแหละณเมืองนนท์ครับพี่แต่เป็นณเมืองนนท์หน้าแผงไม่ใช่แผงธรรมดานะพี่แผงสวยนี่ใบใหม่เหลืองเลยจ้ะขาวชมพูเหลืองนี่เลยหลากสีต้นนี้ขอร้อยห้าสิบครับพี่ณเมืองนนท์แผงสวยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ต้นนี้จัดไปอ่ะและต้นนี้เพชรแสนมณีครับพี่ไม้ใหม่ไม้ใหม่ชื่อว่าเพชรแสนมณีนะพี่นี่เลยด่างสวยๆครับพี่กระดูกเข้มเข้มด่างสวยใบใหม่มาแล้วด่างออกมาเลยครับผมกระถาง ห้าจุดห้า เพชรแสนมณีห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยไม้จำนวนน้อยน้อยมากและแทบไม่มีใครเห็นเอาออกมาปล่อยนะพี่ตัวนี้ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่เพชรแสนมณีนะพี่น้องขอแบ่งต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทผมอยากอุ้มลงแปดซะเหลือเกินเนี่ย <laughs> คือไม้สวยจำนวนน้อยครับพี่อ่ะตอนนี้อยู่ ห้าจุดห้า อยู่นะครับผมไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอห้าร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยจ้ายืนงงนั่งงงนอนงงครับพี่ยืนงงนั่งงงนอนงงในดงดาราฮันแล้วดารานพรัตน์ครับพี่สวยๆเลยเดี๋ยวครับต้นหน้าแจ่มๆให้ครับพี่นี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นะครับทุกต้นเลยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นต้นนี้ก่อนละกันดารานพรัตน์ต้นที่หนึ่งครับผมต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่อันนี้คือ คัดหน้าสวยหน้าแจ่มขึ้นให้เลยจำหมายเลขเอานะครับผมจำหมายเลขกันเนาะผมขึ้นให้อ่ะต้นนี้ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งจากกระถาง ห้าจุดห้า เต็มฟอร์มอัพลงแปดได้เลยจ้ะไซส์นี้ฟอร์มนี้อัพลงแปดได้เลยเนาะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่เลยอ่ะถัดไปดารานพรัตน์ครับพี่ต้นที่สองจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะพี่อันนี้คือคัดแต่หน้าคือป้ายลึกป้ายแจ่มให้เลยนะครับผมป้ายลึกป้ายแจ่มให้เลยเนาะต้นที่สองจ้ะดาราร้อยห้าสิบต้นที่สอง ดารานพรัตน์หนึ่งอ่า ต้นที่ที่สามต้นนี้แล้วกันอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามครับผม ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามต้นที่สามครับผมนี่เลยป้ายลึกป้ายแจ่ม เช่นกันจ้ะแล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 ะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สี่ครับผมหนึ่งร้อยสิบบาทต้นที่สี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ครับพี่ สวยๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ครับพี่ นี่เลยยกได้ยกเหมาก็ได้เออวางเอาไปทำฟอร์มกอทำฟอร์มกอสวยๆนะดารานพรัตน์ร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบทุกต้นครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบทุกต้นนะนี่เลยสวยๆกันตรงนี้จ้ะอ่ะสนใจต้นไหนกิ่งกลางนะครับผมเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สองสามสี่ บารมีบอนเข้ามาแวะชมแวะฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์น้องในเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ